ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັบນ້ອງຕຸກໃນຊ່ອງ Saoxamnuea channel เนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามน้องตุกเด้อทุกคนพาทุกคนเบิ่งธรรมศาสตร์ผาสูงเมื่อนั้นมากับผู้พาคนงามเนาะทุกคนเนาะผาเรียงรายซ้ายสอดกันเด้อทุกคน
ก็เจอนะหัวน้ำมัวน่ะ
อันนี้ทางเส้นมือดิอันนี้ก็งามรถไฟเป็นผาสูงงามงามทางทางเดี๋ยวนี้น้องก็จากตาดมาแล้วเนาะออกจากตาดมาเรากำลังไปเวียงไชต่อเนาะไปเขาเมืองเมืองไชนี่น่ะหัวเทินดิ
อืม หัวน้ำมัว
หัวน้ำนัวเฮามาทางทางเทิงตาดเนาะตาดละอยู่ลมนี่เนาะแต่ว่าเฮาได้ออกไปทางหลังทางงานบานสัมพันธ์ไส้หรือว่าโพนทรายแถวแถวตรงนี้เนาะทุกคน
มากเนาะ
เฮ้ยมากเลยว่ะเป็นสนุกเบิ่งไปเนาะอ่าตาดก็ลงนี่เนาะทุกคนหัวน้ำนัวน้ำที่ลงไปก็แม่นวันวันนี้แหละเนาะทุกคนลงไปตาดคณะเฮาลงทางนี้เฮาได้ย่างประมาณสองหรือสามกิโลนี่ฮอดบ้านนาแทนแล้วขึ้นภูรถน้องตู้มันบ่ค่อยแห้งทุกคนบ่คือรถอีแม่รถอีแม่ตอนอันที่แบบนำภูคำตอนนั้นไปฮอดเมืองสอนแล้วเนาะตอนรถน้องตุ๊กก็มาแต่เวียงคือสิบ่ฮู้ว่าเนาะทุกคนเท่ตลอดผางามงามขี่ไปหน่อยนึงแหวไปฮอดอีนั่นละงามงามสวนสาลีแถวนี้ประชาชนก็ปลูกสาลีไว้เพราะว่าแถวอันเวียงไชนี่มันจะมีบ่อนปลูกเลี้ยงเอาหลายก็นั่นอยู่ชำเหนือเนาะแต่ว่ามันมีภูแบบภูแบบนี้แต่แบบ เป็นผาหินสั้นเนาะเป็นผาสั้นหลายบ้านเรือนน่ะประชาชนแถวนี้ก็พัฒนาหลายผาด่านเปิดเชิญชวน พี เอฟ ซี เนาะมาเที่ยวมาชมบ้านน้องตุ๊กได้ยินดีต้อนรับเสมอนี่ผาตรงนี้แหละที่น้องอู้กับอันเป็นคนถ่ายรูปเนาะที่เห็นน้องถ่ายแต่ตอนมานำน้องอู้หั้นนะผาตรงนี้งามงามสูงสูงเด้ยืนถ่ายอยู่บนนี้แหละงามงาม
นะ
ถ่ายรูปอยู่ไหนแต่ว่ามันจูดไปเลยเดี๋ยวนี้
ประเทศ
ให้เขาเจ้าที่
ประเทศ
เนาะตรงนี้แหละฟ้าตรงนี้แหละสูงสูงงามงามงามเลยถ่ายรูปอ๋องามงาม
เออ วิ่งเลยฟ้าน่ะ
มีแต่ฟ้านั่งหวานพูดน่ะพ่อโพดอันเอากับมะฮงน่ะเป็นไปกินอยู่กับยอดมัน <laughs> ยอดฟ้านางหวานฟ้าอันนี้ก็งามสูงอะเนาะเขาก็ขึ้นอยู่อ๋อเขาก็ขึ้นได้อยู่อ๋อ
โอ้ เขาขนาด นอกจากเขาบอกออกบอกออกเดินตาม
ลอยออกขึ้นเนาะ
หาลูกสั้นๆแต่ว่าเขาไปหาก็เลยหาน้องไว้
มีต้นไผ่ต้นนั่นอะไรต้นไม้อะต้นไผ่อะต้นไม้ต้นน้อยๆเป็นดอกสั้นๆเนาะมีแต่อยู่ผาเนาะถ้ามีต้นไม้อันอื่นนี่ส่วนส่วนนี้ดอกมะเกาบานขาว
ว้าว
ไปหาปลาพี่เนี่ยฟาร์มงัวเขานี่คักๆว่ะมีหญ้ามีหญ้าป่วยร้ายเนาะตรงนี้เขาก็จูดให้จูดหยังเบิดแล้วเนาะเฮ็ดจำๆนั่นงัวหลายแท้ทุกคน ม่วนโอ้ยอันนี้เป็นหน้า แม่น มันเป็นเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เนาะหากับไทยเนี่ย หากับปลูกหากับปลูกสลีน่ะ
เออ อันนี้
ปลูกเออปลูกสลีปลูกมะเอื้อนเคยความหวาน มะเอื้อนก็คือมะเขือ เผ็ดแบบนี้ เอากินน้ำเราบ่ทันแล้วเนาะเพราะว่า รถเฮาบ่แห้ง ตอนมาลงภูนะเฮาพัดแท้ อยู่จะฮ้อนแบบหนาวๆ
เอ้ยนี่ก็ไม่ห่านบ่
ห่านอะเลย
ห่านแบบว่า
บ้านพัก ข้างถนน
เด้นี่
โอ้
ห่าน การเมืองเหรอ
ซุมเมืองชนเมือง ชานเมือง
การเมือง
ชานเมือง
มาแล้วเดี๋ยว
ฮอดเวียงไชแล้วทุกคน
ฮะ แกะ
กับแกะ มีแกะได้ว่ะ มีแกะได้เพิ่นเรียกแกะได้รู้หมดแล้วหรือชำเหนือจังหวัด เวียงไชนะเพิ่นเรียกแกะได้ เป็นเส้น เอาถามมาในตัวเมืองของเมืองเวียงไช มีคนมันเก่า หลายหลาย มี มีอาหารเราก็มาพร้อมแล้วเนาะ มีข้าวผัดหมูแล้วก็ตำถาดเนาะ
แต่อีกอย่างหนึ่งอย่างนั้นพันปลา
เอ้า ยังยังพันปลาเนาะยังบ่ทันมาเนาะอ่ะซีมตำบักหุ่งให้ฟังคือ คือเบิ่งได้เออทอง
เอ้ยอะ ทองรีวิว
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ
เอาซีมซีมซีม
ซิมซิม ทุกคนต้องซีมมันแซ่บอะไร ดมสีดมสี เอากิง
ตำทาน เฮ้ย
แซ่บบ่
แซ่บโอเค
โอ้ยผู้สาวผู้งามๆกินคำเยอะๆก็มีผัวแล้วบ่
อืม
<laughs> ยังเนาะผู้สาวยังโสดเนาะทุกคน
สาวโสดค่ะโสดมากค่ะ
โสดเบิดค่ะ
เอากินมาเลย
ยังแต่คนที่บ่โสดจ้า
สดหมดค่ะ
<laughs> เว้าลิ้นนะเว้าลิ้นมาหัวจังเลยเนาะทุกคน
เหลือแต่แข้ง สดหมดค่ะเหลือ สดเม็ดขาเหรอเหลือแต่แข็งนะวะ
โสดเบิดค่ะเหลือแต่แค่ มาซิมมึงเนาะทุกคน ขอซิมบ้างค่ะ
ซ้ำหาซันหน่อยสิ
ไม่ใช่
เข้าไปไหม
เป็นนั่นเดี๋ยวมันจะแสบเปล่า อืม แซ่บเนาะทุกคน
ไปละ
มาเยอะกินตำมะฮุ่งเยอะทุกคน ไปลิ้นมาเมื่อยๆแล้วเราก็ต้องเติมพลังด้วย การกิน แม่นบ่ จ็อกกิ้ง
ค่ะ
กล้องจะของ โบข้อมือมือแต่ยังไงมันจะมาแบ่งเดียวแล้ว
อืม
สาวฝรั่งเลย
มาเด้อทุกคนมากินน้ำกัน อ้าวส่วน พีพีเอฟ
มาเด้อ
ซี เด้อ ทอง เอิ้นผู้บ่าวกินข้าวเด้อ <laughs> บ่ยอมทอง น้องตุ๊กขอตัวไปกินก่อน ทุกคนมาเด้อมากินน้ำกัน ทุกคนเดี๋ยวที่เราเดินทางกลับแล้วเนาะนี่ ฝนฟ้าหลังฝนก็สิประมาณนี้แหละเนาะทุกคน
ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอน้ำมอกเอคือบ้านน้องตุ๊กนี่แหละ
หนาวหนาวเนาะ
หนาวหนาวอ่ะ คือเนาะทุกคนน้ำมอก น้ำมอกอยู่เลยหนาวหนาวซะ อีกประมาณพอเด้องาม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 ฟ้างามงาม ฟ้างาม ทุกคน ได้ทุกคนมากินน้ำกันเด้ ตอนกลับกับตอนนั้นมาแตกต่างกันลึกลับเนาะทุกคนเพราะว่าตอนมาหันฟ้าแดดแห้งเนาะ ว่าตอนกลับเนี่ย ฝนตก
เด็กรถไป
นี่คือฟ้าหลังฝนเนาะทุกคนฟ้ามืด ฟ้าหลังฝนวันอื่นคือสวยงามฟ้าหลังฝน น้องตุ๊กคือว่า ดำคือดำแต่เนาะ ฟ้าตัวนี้งามงาม ฟ้ เขา อันนี้เป็นเอินว่าน้ำแดด เออเป็นว่าน้ำแดดนะตัวนี้งาม และทุกคนมาเห็นกัน ค่ะด้านเปิดเชิญชวนเนาะก็เชิญชวนทุกคน พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะร้านเปิดเขามาเที่ยวบ้านน้องตุ๊กได้เนาะยินดีนะวันนี้นะคะยินดีพาทุกคนเที่ยว สวยงามเนาะ ยังเป็นธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์หลายหลายแต่ว่าบาง ที่เที่ยวเป็นนะ มีแต่ภูแต่ผา ผู้ว่าทุกคนที่มักนำน้องตุ๊ก บ้านน้องอากาศหนาวเนาะซ้ำกับเปิดแอร์เนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้นเก้าสี่หรือสามองศาเนาะตอนกลับเนาะทุกคน มองคนอื่นค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยากมืดได้แล้วเพราะว่าอันเดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าหกโมงเนาะทุกคนเพราะว่าฝนตกก็โดนเติมเนาะตั้งแต่น้องตุ๊กออกจากบ้านมาประมาณสองโมงเนาะทุกคน ออกจากบ้านมาสองโมงแหละพากันกินข้าวเสียนสอดกันไปเนาะ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์สองข้างทางอะประมาณนี้เนาะ หนาวเนาะ หนาวแล้วกับมือเนาะ เราต้องกลับแล้ว ผ่านประมาณนั้นเจ็ดเจ็ด แต่ว่าเขาที่รถอยู่กันประมาณสามสิบนาทีเนาะปลอดภัยเนาะ เห็นธรรมศาสตร์งามงามกับโมงลายเนาะ อยู่เมืองไทยเนี่ยหนาวกว่าเหนือเนาะ ผ่านยามหนาว ฮอดสามแยกแล้วเนาะทุกคน ฮอดสามแยกทางไปสบเปาแล้วก็ຊຳເໜືອแล้วเนาะ เราเลี้ยวมาฝั่งนี้แม่นไปຊຳເໜືอ คันถ้าเลี้ยวไปฝั่งนั้นแม่นอั่นไปสบเปา หรือว่าไปตาดน้ำນົ່ວของเราเนาะ เขาก็จะขายเครื่องแบบนี้ ขายแคมทาง ขายหมากไม้ที่แบบประชาชนสามารถมาเล่นได้เนาะทุกคน เป็นหมาก หมากแตงไปซั่นแหละเนาะ ผาก็งาม เราก็ หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันค่ำ ย้าน เรา ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุกก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ มาละมาฮอดเฮือนแล้วก็ฝนตกสองมื้อเหตุผลที่แม่เที่ยว หนีแม่เที่ยวเนาะ แล้วก็อั่น แม่บ่นเรือแม่หายแม่หายอย่างแรง <laughs> ที่ไปแล้วก็ค่ำแล้วจึงมาเนาะทุกคน แล้วก็ยังอีกคลิปหนึ่งเนาะที่น้องตุกยังบ่ปล่อย เพราะว่าอั่นคลิปนั้นแม่นน้องตุก คลิปนี้คลิปที่น้องตุกเอาลงนี่แม่น คลิปที่น้องตุกเดินทางแล้วก็น้องตุกอยากนำเสนอสองข้างทางเนาะที่มีธรรมชาติเขียวงามเขียวเขียวขจีเนาะทุกคน และมันมีมีอั่นแกะมีอิหยังน่ะน้องตุกเดินทางไปเวียงไชเนาะเพราะว่าน้องตุกไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนั่นเพื่อนมือแล้วก็ แล้วก็ มีจุเอื้อยเขาไปนำหั้นนะ เกรงใจเขาแด่ก็บ่ได้ถ่ายหลายปานใดเนาะทุกคน แล้วก็น้องตุกก็อยากนำเสนออั่น สองข้างทางเนาะแล้วก็ น้องจุน้องตุกขี่รถจักรไปหั้น มื้อถูกฝนตกเนาะ ค่ำจึงออกมามาฮอดเรือนได้เนาะเพราะว่า ตอนน้องตุกออกจากตาดมาประมาณ สองโมง สองโมงแล้วพอดีมันนั่งกินข้าวอยู่หาดเพื่อนมือแล้วกำลังสิกลับแล้วฝนละตก ฝนละตกก็เลยว่านั่งอยู่หาดเพื่อนมือหั้นโดนเติบจนประมาณสี่หรือห้าโมงเนาะห้าประมาณห้าโมงน้องตุ๊กก็เดินทางออกมาเนาะทุกคน แล้วก็ อันบรรยากาศตอนเดินทางออกมาแม่นมืดแล้วก็ค่ำแล้วก็เมื่อยแล้วก็ทางก็แบบทางเปียกทางอึ้นหั้นนะทางซุ่มแล้วก็เฮ็ดให้อั่นการเดินทางของเรายากลำบากเนาะเพราะว่าต้องได้ระวังเพราะว่าทางมันโคตรโค้งไปมาเนาะแล้วก็มันมันขึ้นภูเนาะตอนตอนเมื่อหั้นตอนไปอั่นตาดหั้นแม่นมัน มันบ่ได้อันนั้นเนาะทุกคนมันบ่ได้บ่ได้ฝนแล้วก็บ่ได้อันอากาศร้อนหลายแบบอากาศแบบเย็นสบายหั้นนะทุกคนว่าตอนกลับมาคือฝนตกเนาะหนาว ดีที่ได้เอาเสื้อใหญ่เสื้อเสื้อเยือไปเนาะทุกคนได้เอาเสื้อเยือไปพอดี พอดีหน่อยนึง พอดีตอนกลับมาหนาวแล้ว <laughs> ทุกคนฝนตกนั่นนี่แหละเพิ่นมาจะเสือใจพ่อค้าจะเสื้อผ้าเมืองซำเนาะทุกคน บึดฝนบึดแดดเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามากดติดตามน้องตุ๊กเนาะอันฝากทุกคนไปถ้าชมคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าหมู่น้องตุ๊กสิได้เฮ็ดอัน แกงหน่อไม้ให้กินเนาะทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะบ๊ายบาย